คลิปที่แล้วเราทดลองตรวจผีที่บ้านต่างจังหวัด คลิปนี้เราจะทดลองตรวจผีที่บ้านคุณปู่
เราจะเจอผีไหมเราไปดูกันเลย
เครื่องตรวจผีถ้าขึ้นสีเขียวไม่เจอผีถ้าขึ้นสีแดงก็เจอผี
เพราะผีคือพลังงานนั่นเอง
บรรยากาศรอบบ้านแล้วก็บ้านคุณปู่มืดมากเลยนะคะทุกคน
แล้ววันนี้
เป็นวันพระด้วยหมาหอนบ่อยมากเลยทุกคน เราก็พร้อมแล้วนะคะ น้องสุกัสกดเครื่องตรวจผีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรวจข้างในกันเลย เสียงหมาหอนทุกคนพอเราจะเข้าไปที่บ้านเสียงก็หมาหอนเลยอะ ห้องแรกที่น้องซูกัสจะตรวจผีก็คือห้องรับแขก น้องซูกัสก็ตรวจทั่วๆห้องรับแขกเลยนะคะ แต่ว่าสัญญาณก็เป็นสีเขียวนะคะ ทุกคนผ่าน ห้องต่อไปที่เราจะตรวจผีก็คือห้องของคุณปู่ ห้องของคุณปู่นะคะ คุณปู่จะเก็บของไว้เยอะมากๆเลยในห้อง เดี๋ยวน้องซูกัสจะทดลองตรวจผีในห้องคุณปู่นะคะว่าเราจะเจอพลังงานอะไรหรือเปล่าเราก็ตรวจทั่วๆเลยนะคะ
แล้ว
ทุกคน สัญญาณก็คือสีเขียวห้องนี้ผ่านนะคะ ทุกคน
มีอะไรไหมไฟแดงขึ้นไหมลงตู้